มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติเป็นสถาบันการศึกษาด้านศาสตร์การกีฬาสังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาภายใต้พระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยให้มหาวิทยาลัยเป็นสถานศึกษาทางวิชาการและวิชาชีพชั้นสูงด้านการกีฬามีวัตถุประสงค์ให้การศึกษาส่งเสริมวิชาการและวิชาชีพ ทำการสอนวิจัยและพัฒนาบริการทางวิชาการและวิชาชีพแก่สังคมทนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรมที่มุ่งเน้นการสร้างองค์ความรู้ด้านการกีฬาพลศึกษาการสร้างเสริมสุขภาพวิทยาศาสตร์การกีฬาการบริหารจัดการกีฬา การประกอบธุรกิจและอุตสาหกรรมการกีฬาและสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องรวมทั้งเป็นแหล่งสร้างและพัฒนาบุคลากรด้านการกีฬาของประเทศสู่ความเป็นเลิศในระดับมาตรฐานสากลอย่างยั่งยืน ประกอบด้วยมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ สิบเจ็ด วิทยาเขตและ สิบสาม โรงเรียนกีฬา กระจายอยู่ทั่วประเทศทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคใต้ โดยมีนายวิษณุไล่ชพิษ ปฏิบัติหน้าที่อธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติประจำภาคใต้ประกอบด้วย มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ สี่ วิทยาเขตได้แก่ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชุมพร มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตตรัง มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตยะลา และสามโรงเรียนกีฬาได้แก่ โรงเรียนกีฬาจังหวัดตรัง โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช โรงเรียนกีฬาจังหวัดยะลา โดยมีคณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติประจำภาคใต้ดังนี้ นายภานุศรีวิสุทธิ์รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติประจำวิทยาเขตกระบี่ปฏิบัติหน้าที่ประธานกรรมการบริหารประจำภาคใต้ นายดามสุขสุวานนท์รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติประจำวิทยาเขตชุมพรกรรมการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประสิทธิ์จันทิดา รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติประจำวิทยาเขตตรังกรรมการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สมัตชัยขันธมาศ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติประจำวิทยาเขตยะลากรรมการ นางละอองศรีทิพย์แก้วผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดตรังกรรมการ นายพิสิทธิ์ชาญรังสี ผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช กรรมการ นายยงยุทธใหม่เสน ผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดยะลา กรรมการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์จุฑารัตน์ฤทธิ์เนื่อง ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการบริหารประจำภาคใต้ กรรมการ จากคำขวัญที่ว่า กีฬาสร้างคน คนสร้างชาติ เป็นแนวทางพัฒนาทรัพยากรบุคคลและสังคมได้อย่างแท้จริง กีฬาสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเอง ครอบครัว ชุมชนและสังคม นำไปสู่การมีส่วนร่วมในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างจิตสำนึกในการดำรงชีวิตที่มีคุณธรรม มีวินัย และมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ เคารพในสิทธิของตนเองและผู้อื่น ซึ่งเป็นพลังผลักดันให้มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติประจำภาคใต้ สามารถควบคุมดูแลการผลิตบัณฑิต นักกีฬา ผู้ฝึกสอนกีฬาที่มีคุณภาพไปสู่สังคมไทย เป็นฟันเฟืองที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ เพื่อร่วมกันสร้างชาติไทยให้มีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ อันจะทำให้เรายืนหยัดทัดเทียมกับนานาอารยประเทศสืบต่อไปอย่างยั่งยืนพละศึกษาและกีฬา พัฒนาคน พัฒนาชาติ